ไม่เอาดียังอ่ะ
พี่เอาจริงยังอ่ะ ยังเครียดว่ะเครียดพี่หมองทำอะไรวะพี่
เอาจริงละเอาจริงละเอาจริงละ
นั่น
ผมก็จะต่อยไอ้นี่
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วห้าม
จริงละ
เพื่อนห้าม
จริงทุกรอบเลย
นี่ฟังจะเอาจริงแล้ว
รอบแหละ
ห้ามใกล้ปังนะหัวแตก
ไม่พี่เล่นตามผมเลยนะเล่น
อย่าว่าใกล้ปังนะใครเป็น
จริง
เพื่อนเรานะห้ามใกล้
หล่ำแคสนะ
นี่มาเล่นนะพี่เดี๋ยวรอเราแบบมา เราเล่นปุ๊บเราไปซ้ายเขาใช่ไหมเรานัวกลางเลย นี่แล้วเขาก็จะนัวกันเองส่วนๆเลยเราไม่แยกกันแล้วนะพี่มานี่มาเล่นซ้ายเขา
โน้น
อุ้ยโทษ เฮ้ยปล่อยปากเล่นปากเล่นปากมาปากมา
ปาก
ปาก สวยสวย
ตรงนู้น
อ้าวชุบไม่ติด
เห็นไหมว่ามาชุบยากจริง มันเล่นยากนะ ถ้าเกิดเราตัดสินใจโฟกัสชุบก็เท่ากับว่าเราเสียแล้วหนึ่ง มันไม่รู้อ่ะ
ตายอีกเดี๋ยวตายอีก
โดนเยอะเยอะ
เดี๋ยวปากจะได้ก่อนเดี๋ยวปากก่อนเดี๋ยวเนี่ย
สวย
โอ้ยเราเว้ย
ได้ชุบ
แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง
สวย
หลับน้ำเพี้ยลงไปอ่ะเพื่อน
เนี่ยโคตรเสีย
นี่ดูพี่กูดิหลับดูพี่มองกูดิมึงว่าไงอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอะ
ว่าไงอ่ะ
สวยบ้านสวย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 เล่นไปเพื่อนเล่นไป
เล่นไปรู้ว่าเก่งรู้ว่าเก่งอะดิ
รู้ว่าเก่ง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 อ่ะเก่งจัดอ่ะดูดิเก่งจัดอ่ะโคตรเก่งอ่ะเนี่ยโคตรเก่งอ่ะ โคตรเก่งอ่ะ
เก่งเฮ้ยเอาดิเอาดิ
ตายดิควาย
สวยสวยพี่สวย
ตายดิเหี้ยแม่งอ่ะ
ดูดิเอาดิพี่บอกกูมาดิไอ้เหี้ยพี่บอก
เอาดิ
จริงแล้วถอด พี่กลัวจริงแล้วมาดิ
ตะกร้าดิเมเจเล่เหรอเกิน
พี่บอกเอาจริงดิพี่มาดิ
เย็ดเก่งจริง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 
เก่งเก่งเพื่อนเห็นปะ เพื่อนมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมเพื่อน
เก่งจริงเก่งจริง
เห็นไหมมึงเห็นไหมล่ะมึงดูนี่ตัวอย่าง มึงดูดิทีมอย่างเดียวเลยอ่ะไม่เอาอะไรเลย
ไอเนี่ยไม่ให้ความมั่นใจเพื่อนเลยอ่ะว่าแต่เพื่อน
ให้เลยเพื่อนให้เลย
ว่าแต่เพื่อนบ่นแต่เพื่อน ด่าแต่เพื่อนทุกวันอ่ะ
ผมไม่เคยเลยเพื่อน พี่บอกทำดีเลยเก่งแล้ว
ตอแหลตอแหลนี่ตอแหล
เขาเล่นไม้ขอแบบล็อกปากเขาเลยได้ปะแบบไม่ต้องเป็นหนึ่งหนึ่งไม้นะแบบเอาปากเขาแบบ คักๆอะเอาคัก
เดี๋ยวถ้ารอบนี้ผมไม้นี้ไม่คิดผมควักไม้ส่วนตัวขึ้นมาแล้วเนี่ย
ไม้อะไรอ่ะ
ไม้อะไรอ่ะ
ไม้อะไรอ่ะไม้อะไรอ่ะพี่ปีเตอร์
พี่ปีเตอร์ล็อกแบบปากผมขอล็อกขาดๆเลยนะ ล็อกปากขาดๆไม้อะ
เจ้าเลยตายเขามาดิ
ไปแยกไปแยกลงกลางนี่ลงกลางลงกลางมา
เฮ้ยลำกูตายได้ไงอ่ะลำ
กากไอ้น้อง
โอ้แหลกมากไม่ไหววะ
ฟื้นได้ไงฟื้นได้ไงอ่ะ ฟื้นได้ไง
เพื่อน
ไม่ สายมองกดเกิดอ่ะ
สวยพี่เนีย สวยพี่เนีย อันนี้ โคไปได้หน่อยโคไปได้หน่อย
ไอเหนืออย่างกากเลยเฮีย
ได้พี่ปากหลามนี่แยกชุบคนนึงแยกชุบคนนึง
ชุบดิชุบดิชุบดิ
สลีปชุบสลีปชุบปากอยู่ไหนปากหมดแล้วเหรอบูดเลยบูดเลยบูดเลย
เอาตาย
ชุบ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 คน เตอร์เล่นมาเลยพี่
หลังชุบหลังชุบหลังชุบ
ไม่มีใครคบกูสักคน นั่นแหละ นี่แหละเพื่อนต้องตายมาชุบเหนือแค่นั้นแหละ รู้สึกผิดไว้เหนือ รู้สึกผิดไว้เหนือเพื่อนต้องตายมาชุบเหนือ
มีตัวชุบมีตัวชุบ
โดนโอ้ยอุ้ยอุ้ย
ชุบต่อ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 
ต่อเลยต่อเลย
หาปากชุบหาปากชุบหาปากชุบต้องปิดปากปิด สวยปีเตอร์ปีเตอร์ชุบได้นะครับปีเตอร์เห็นปากเขาชุบเปีย ได้สวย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 เอาไปเลยเอาไปเลยเงินเดือน
พี่เตอร์เล่นเลย
ปั๊มยาปั๊มยา
ทุกทันทุกทันปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
เออเอา คนเดียวเหรอคนเดียวสวยฮะ
สวยสวยสวย
ไอ้หลำไม่ทำตัวอย่างนี้วะเพื่อน
ตายเยอะตายเยอะ
ปีพูดจาไม่น่ารักเลยอ่ะ
ด่าแม่งตัวเดียวไอ้เหี้ยด่าไม่เอก
ตัวพี่
เบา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 
เบาคุยอะไรเบาคุยอะไรคุยอะไรคุยอะไร ฮะ ไอ้สัตว์
อินไปหน่อยพี่อินไปหน่อยอินไปหน่อยพี่อินไปหน่อย
เดือด เดือดไม่เอกตัวเดียวไอ้เหี้ย
อินไปหน่อย
กูจะฆ่าแม่ง อ่ะ
พร้อมพร้อมพร้อมมาดีลำ
ไป
สัตว์ไม้เอกต้องเป็นของกูเฮียไม้เอกต้องเป็นของกูสัตว์
บ้าจริงแล้วจริงจังละกูเล่นจริงจังแล้วมา
ปากตัวไหนวะ แล้วเราดูไฟคอยชุบเพื่อนดีกว่าล่วงสองล่วงสามโอเค
ไก่ไก่ไก่ตายไก่ตายไก่ตาย ไอ้ปากตาย
พระเจ้าส่งมาเกิดพระเจ้าส่งมาเกิด
โอ้เรียบร้อย
อ้าวภาษาหมองตายภาษาหมองตาย ภาษาเอดาชุบภาษาเอดาชุบภาษาเอดาชุบ ปากไปปากไป
ไม่มีคนชุบไม่มีคนชุบ
ปากไปปากไปปากอยู่ไหน
ไม่มีใครชุบนะไม่มีใครชุบนะ
ปากอยู่ไหนปากอยู่ไหนปากอยู่ไหน
หมดแล้วอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
ขนมปังชุบขนมปังชุบ
ปิดปากหมดเล่นได้หมดเลยจริง หมันเขี้ยวไม่เอกเลยลิฟ
ตอนนี้หนูอยากไปตีไมค์กอล์ฟขึ้นเมือง
มันเลยอะไม่ก๊อฟแม่งโคตรมันเลยอะ
ไม่แต่คลิกขวาแค่คลิกขวาปากก็ตายแล้วนะ เออแค่คลิกขวาปากก็ตายแล้วเวลาจะแทง
ไหนลองเอาไมค์ไม่ดิ
ไม่ใช่แค่บอกว่ามันโอพีเกินไง
ไม่ได้ปะ
เก่งเพื่อนนะเก่งนะเก่ง
ตามมาดิเพื่อน
ไป
ยิงครับ
ลุมเลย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 
เดี๋ยวพี่เต้ระวัง
ได้
ขอโทษพี่
ไอ้สลับนุ่มสลับนุ่มมาต่อยว่ะ
มีคนชุบเลย
ไอ้เหนือ
ขอโทษขอโทษพี่เต้ขอโทษ พี่บองน้องอยู่นี่พี่เห็นน้องไหมเนี่ย พี่บองน้องอยู่นี่พี่
อย่าลืมแบ่งชุดนะครับอย่าลืมแบ่งชุดนะครับ
กูไม่คิดขวาวะเหี้ยไม้สวน
โคเพื่อนด้วยนะโคเพื่อนด้วยนะครับโคปากด้วยปากวิ่งมาแล้วสวยครับ ปากมาแล้วปากมาแล้วข้างหลังข้างหลัง
โทษโทษโทษไม่เห็น
ปากไปก่อนได้ปะ
เนี่ยชุบหน่อยน้องน้องไม่อนิเมะก็ชุบเพื่อนเถอะขอร้อง
ไม่อนิเมะได้พี่พี่ลี
โอ้ยเสียวเสียวเสียว
ไอเชฟตัวไหนนะเดี๋ยวดูตาหน้าเดี๋ยวผมจะแก้แม่ง
เดียวเดี๋ยวคนเดียว
บอกอย่าให้เสียชื่อ
เดี๋ยวผมจะแก้ให้ดู
เขาโยนเกมเลย
จริง
ใจเย็นใจเย็น
ไม้สวนไม้สวนเดี๋ยวแก้เดี๋ยวแก้เดี๋ยวกูแก้
แต่ไม่เห็นหลับในสนามงงมาก
เออไอ้หลับไม่หลับข้าไปเยอะเอ้ยโทษพี่ หลับข้าไปเยอะไม่หลับข้าไปเยอะหลับข้าไปเยอะพี่จะพูดอย่างเงี้ยไม่ถูกพี่มอง
ค่าเยอะค่าเยอะ
หลับมันอยู่ตัวติดผมกันตลอดพี่อย่าหายพี่มองเอ้ยจะเล็งแต่หัวเขียวอย่างเดียวมันก็ไม่ถูก
ใช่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 
จ้าเพื่อน
ใช่เพื่อนใช่
นั่นเห็นป่ะมึงดูดิมึงดูดิ ว่าสุดขนาดไหน
ใช่เนี่ยก็ติดตลกอยู่ เล่นไปของไปหน้าคอมอ่ะ
นี่มาดิเปิดแล้วด้วย